นกเออเอาให้นกด้วยให้นกด้วยให้นกด้วย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว นกมาแล้ว ให้นกด้วยให้นกด้วย ให้นกด้วย มาแล้วเอาให้ปลาด้วยให้ปลาด้วย อืม
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
อืม
ปลาใหญ่ ปลาปลา
ปลาใหญ่ไหม
ปลาใหญ่
ให้นกด้วยให้นกด้วย
ไหมครับ
นกอะไรลูก นกพิราบ นกพิราบ
ยากเตรียมมาแล้ว
อืม
นกมือแม่โอ๊ย
ให้ปลาให้ปลาให้ปลา ให้ปลาด้วยให้นกอย่างเดียว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พ่อไปซื้อให้ไหม ตัวใหญ่ไหม
ปลาใหญ่ปลายังไง
อืม อืมตัวใหญ่มาก ขี้ปลาตาย ปลาตายแล้ว ว่ะเห็นไหม ไปอีกไหม ไปไปซื้ออีกปะ ดูปลาตายชี้ดูปลาตาย ปลาน็อกน้ำนะ อะไร ปลาตาย ปลาน็อกน้ำเนี่ยจะตายแล้ว
มาหาหาร
อืม
เอ้ยเอาปากก็ไม่ปลา
ปลาจะตายแล้วไปซื้ออาหารปะ ได้มาอีกแล้ว แล้วพ่อแกะให้มา
ปลาปลาไป
อืมปลาตาย
ต้องคิดหารปลา เฮ้ยปลาเฮไปเฮ้ยไม่หาหารนั่นปลา
ปลามันตายอืมมันตายแล้ว
ปลา
อืม
หารโอ้ยนั่นไปไม่เจมาแล้ว
อืมเดี๋ยวก็มานี่ไอชิ เฮ้ย ทำไมไม่กินล่ะลูกโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปไม่ไป
อืม
ปลาตายหมดแล้ว
ปลาตายหมดแล้ว
อาหาร
ไม่กินอาหารเหรอ อืมใส่ปิดจมูกโอ้เก่งจังเลยลูกใครวะ เฮ้ยไม่ลงไม่ลง แต่เอาให้ลงเร็ว ให้มันลง เอ้ยไม่ต้องลงไม่ต้องลงมันจะตกไหมนี่ นั่งนั่งลงล่างเออนั่งนะ ลงมาแล้ว อู้
เฮ้ยปลาตาย
อืมปลาตายแล้ว
นั่นว่า ว่า
หืม ไปโยนลงไปเลยลูกไม่ต้องไปวางงั้นมันจะตกน้ำ
เฮ้ย
โยนลงไปเลยโยนลงไปเลยเอออย่างนั้นแหละ
นั่นมันไป เดี๋ยว
ปลาตายแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
อืมตายแล้ว
อาหารไปแล้ว
อืม ตายแล้ว <laughs> ปลาตายแล้ว
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
อืม
รถไฟ
ไหนรถไฟโอ้ยรถไฟ โอ้เห็นรถไฟ รถไฟด้วย รถไฟ รถไฟรถไถลูก รถไถลากใช่ไหม
ไปว่า
อืม
ไปรอไปแล้ว รอไปแล้ว
อืม
เฮ้ย มาหาหารนะจริง เฮ้ยกระโดด
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ไปแล้ว อ้ำ
หืม
ไม่ใช่ไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วไอ้ชิดูเป็ดนู่นเป็ดกาบกาบเห็นไหม เป็ดกาบกาบลอยไหนชิเห็นไหม
นี่ก็ก็
อืมเป็ดกาบกาบลอยอยู่นู่น
ก็ก็ไปดูดู
อืม ให้นกด้วยสิให้นกด้วย ให้นกด้วยลูก โอ้ยเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วนกมาแล้ว
มาแล้ว อะไร นั่นไง นั่นไง
แย่งกันมันแย่งกัน
เอ้ย ตะปูน
โอ้ยรถปูน
อ่ะตะปู
โอ้ยชี้เสียงดังนกไปเลย
น
รถโม้ปูน จักสิเบิ่งปลาจักสิเบิ่งรถจักสิเบิ่งนก
ตายหมด
อืมตกใจหมด ชี้อื้อยังลูก
มา นั่นมาแล้ว
หืม
มาแล้ว